จุดชมวิวกิ่วลมฮะเที่ยวไปเรื่อยเปื่อย นี่ข้างหน้ามีต้นพญาเสือโคร่งเลยครับเนี่ยหรือว่าซากุระเมืองไทย โอ้สวยงามมากเลยครับ วันนี้คนเยอะปีใหม่คนเยอะ เดี๋ยวดูก่อน นี่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง เนี่ยเรามาชมจุดชมวิวกิ่วลมกันครับเนี่ย จุดนี้เป็นจุดเช็คอินของผู้ที่มาเที่ยวเลยนะครับ โอ้เห็นไหมครับโอ้สวยมากเลย ดอยนี่ ดอยกิ่วลมดอยกิ่วลม นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยครับเนี่ย นี่ดอกไม้ดอกไม้ สวยงามครับท่านผู้ชม นี่เรามาดูต้น พญาเสือโคร่งหรือซากุระเมืองไทยดีกว่านี่ นี่ก็มีนะครับนี่ ดอกสีชมพู อ๋อนี่ตอนนี้อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังอุณหภูมิ16องศานะ นี่ความสูงน้ำทะเล1,106 1,615นะ ตอนนี้เวลาบ่ายโมงกว่าๆโอ้นี่16องศานะครับท่านผู้ชม สวยมากเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ ห้วยน้ำดังห้วยน้ำดัง นี่สุดแดนทะเลหมอกอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง เดี๋ยวเราไปถ่ายป้ายตรงนั้นดีกว่า เดี๋ยวจะหาว่าเรามาไม่ถึงห้วยน้ำดัง เนี่ยทางลงเป็นบันไดนะครับ นี่เราเดินตรงเด่งไปเลยนี่ ตรงเด่งไปห้วยน้ำดังเลยนะ ในจุดเช็คอินจุดหนึ่งของ อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังตอนนี้คือดอยกิ่วลมนะครับ เมื่อกี้วิ่งขึ้นมา จากด้านล่างเหนื่อยมาก นี่อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง ตรงนี้ก็มี ร้านขายของด้วย มีห้องน้ำให้บริการ ด้านนู้นนะครับท่านผู้ชม ร้อน ลานจอดรถ เพราะว่ายังหายไม่หายเหนื่อย มีไม่มากนะครับก็ต้องจอด ข้างทางจะมีเจ้าหน้าที่ของอุทยานคอยดูแลด้วยนะครับ มาได้ แต่ว่าอากาศเย็นนะครับ16 องศาตอนนี้ มาเที่ยวกันได้นะครับ นี่ตรงนี้วันนี้เราจะมานอนเต็นท์ไม่ได้นอนเต็นท์เนี่ย วันนี้เราจะ มานอนที่นี่กัน ที่ลานกางเต็นท์เอื้องเงิน2ที่นี่มีหลายเอื้องเงินนะครับ น่าจะ1 2 3 4ตอนนี้ เราอยู่ที่เอื้องเงิน2เรากำลังพาท่านผู้ชมมาชมวิวนะครับนี่ สวยมาก อย่างกับสวรรค์เลยวิ่ <laughs> เล่นใหญ่นี่มีเต็นท์
นี่ก็มีตีกรอบ
มีเต็นท์ อันนี้น่าจะเป็นเต็นท์ของเจ้าที่ ที่จองผ่านเน็ตมานะครับเนี่ย แต่ว่า เราสามารถเอาเต็นท์ มากางได้นะครับ ในตรงนี้ก็มีจุดแคมป์ไฟมีลานจอดรถ ตอนนี้อากาศเย็นมากเลย นี่ตรงเดี๋ยวเดินดูป้ายตรงนี้ นี่ลานลมหนาวนี่ลานบี ลานลมหนาว มองทะลุลานนมหวะ <laughs> ลมหนาวแวะนมหนาวไว้งง นะ วิวทิวทัศน์สวยมากดูมองเป็นมิติเลยนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิ 16 องศา ไม่รู้คืนนี้จะอาบน้ำได้หรือเปล่า อันนี้คือป่าสนสามใบ นี่ เดี๋ยวจะให้ดูครับเนี่ยสนสามใบ รู้ได้ยังไงเนี่ยอันนี้คือที่ตกมานี่ คือใบสนจะมีอยู่3ใบนะครับหนึ่งเนี่ยหนึ่ง ไปออกยากอีกหนึ่ง หนึ่ง เนี่ยสองสามเห็นไหมครับหนึ่ง สองสามเนี่ยเขาเรียกว่าสนสามใบเนี่ยชัดเจนครับ วันนี้ นักท่องเที่ยวมาเยอะมากเลยครับเป็นวันหยุดด้วยและตรงกับวันเทศกาลปีใหม่ด้วย อันนี้ลาน2โซน B นะครับ มีหลายโซนนะครับแต่เมื่อกี้จำไม่ได้ว่ามีโซนไหนบ้าง ที่นี่มีหมูกระทะด้วย แล้วก็ถ้าไม่เข้าใจอะไรมีศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอยู่ด้านหน้าด้วยนะครับเนี่ย มาติดต่อสอบถามได้ นี่ตรงนี้มี dark sky ด้วยนะครับนี่ เขต อนุรักษ์ท้องฟ้ามืดในประเทศไทยนี่สามารถมาดูดาวชมดาวได้ นี่บอกว่าตั้งแต่ ตอน4 ทุ่มไปแล้วก็จะปิดไฟ เราเข้ามาใน ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวในนี้ ในนี้ก็มีอุปกรณ์เช่าเต็นท์ด้วยนะครับ นี่คืนเต็นท์เล็ก3 คน225 บาท เดี๋ยวแท็กให้ดูเดี๋ยวแท็กให้ดู นี่ราคาเต็นท์ราคาที่เช่า ไม่แพงนะครับ นี่แผนผังลานกางเต็นท์นะครับมีทั้งหมด5โซน A B C D E F นะครับ แล้วก็มีแต่ละโซนก็มีห้องน้ำบริการด้วย มากันได้นะครับท่านผู้ชม ที่นี่ก็มีบริการชาร์จแบตให้ด้วยนะครับเนี่ย ไม่แน่ใจว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ นี่ครับ แบตหมด มาใช้บริการได้สอบถามรายละเอียดกันนะ รถก็ทยอยขึ้นมาเป็นระยะระยะนะครับ นี่ฝั่งนี้มี ร้านขายของ นี่มาแล้วก็ต้องชำระค่าบริการก่อนกางเต็นท์ด้วยนะครับ นี่มีเสื่อ เอาไหม นี่มีหมวกด้วย เสื้อกันหนาวเขาสวยนะ มีไอ้โม่ง <laughs> มีที่คลุมกันหนาวด้วย นี่ตุ๊กตานี่ มีลูกชิ้นบริการด้วยลูกชิ้นโอเด้ง นั่นคืออะไรอ๋อ ลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นมีมาม่า นี่นะครับก็เป็นแผนที่แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ ก็มีอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังเนี่ยตอนนี้ผมก็อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็สวนสัตว์เชียงใหม่น้ำพุร้อนสันกำแพงน้ำตกแม่ยะดอยอินทนนท์อุทยานแห่งชาติออบหลวง มีอันนี้เด่นๆหลักๆนะครับมี6ที่ เชียงใหม่มีให้ที่เที่ยวเยอะเลยครับเนี่ย ข้างบนมีจุดชมวิวสองตะวันเดี๋ยวเราไปดูที่ว่าสองตะวันเป็นยังไง โดยและเดินขึ้นแล้วเป็นเนิน ระวังระวังระวัง นี่จุดชมวิวสองตะวัน ทำไมสองตะวันเนี่ยอันนี้เดาเอาเองนะครับเนี่ย ฝั่งนี้ ฝั่งตะวันออกเนี่ยพระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้ แล้วก็กลับมาอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้นี่ฝั่งตะวันตก นี่พระอาทิตย์ตกดิน เดี๋ยวเย็นนี้มาดูกันนะ จุดชมวิวสองตะวันเนี่ย อันนี้เรากำลังจะเดินไปลานกลางเต็นท์ เอื้องเงิน3เนี่ย อ๋อเงิน3ตรงนี้ไอเราไปดูกันดีกว่าไป เดินไป ไม่ต้องเราไม่ต้องดูหรอกเนี่ยตรงนี้นี่ทางลงตรงนี้นะครับนี่ ลานกลางเต็นท์เอื้องเงิน3นี่จอดได้เอ๊ะกลางได้ ทุกพื้นที่นะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะเป็นพิเศษเลยเป็นวัน ขึ้นปีเอ๊ะ วันนี้เนี่ย29ป่ะ วันนี้วันที่29 29 ธันวา โอ้เยอะเป็นพิเศษ อันนี้ อ๋อนี่ลาน4โซนดีเนี่ยเดี๋ยวแวะไปดูก่อน เผื่อท่านผู้ชมจะได้ เก็บไว้เป็นข้อมูล
อ๋อเออใช่น้องบอกร้านนี้วิวสวย
นี่โซนดี โซนดีก็วิวสวยวิวดีด้วย นี่มีป้ายบอกแล้ว <coughs> นี่ตรงนี้นี่ ลานดีมีภาพ เนี่ยนะ อ๋อนี่อ๋อ ตรงนี้ หมอกที่เกิดขึ้นเนี่ย จากโซนดีนะครับเนี่ย จะเป็นแบบนี้เนี่ยขึ้นไปเปิด แน่ มาได้เลยนะครับโซนดีโซนดี ตรงนี้ก็จะมีป้ายบอกว่า เนี่ยทางตรงนี่มีหน่วยจัดการต้นน้ำแม่สลาหลวงนะครับ หน่วยจัดการต้นน้ำดอย30,000โรงเรียนดอย30,000และโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเบญจมะ1นะครับนี่เส้นนี้ครับ นี่เป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำ เมื่อกี้เข้าไปดูแล้วสะอาดสะอ้าน เดี๋ยวไป ลานกลางเต็นท์ โซน E ลาน5เดี๋ยวไปกัน ลานกลางเต็นท์เอื้องเงิน5เนี่ย เรากำลังจะเดินลงไปชมลานกลางเต็นท์ <laughs> ลานกลางเต็นท์โซน E นะครับ ลาน5ลาน5เดินมาก็ประมาณ150 เมตร เป็นทางดินลูกรังแบบนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะเห็น คนเดินมาแล้วก็เห็นเต็นท์อยู่ไกลๆ เดี๋ยวไปชมมันครับ นี่มีรถนักท่องเที่ยวก็กำลังลงไปนะครับตรงนี้ นี่
5.1
อันนี้ออนไลน์ 5.1 อยู่ตรงนี้ ดูนะครับ
5.3ด้วย
กว้างขวาง เดี๋ยวจะพาไปดูแค่ตรงนี้พอ รถเก๋งก็ลงมาได้นะครับ <laughs> ไม่ยาก ขึ้นก็ขึ้นได้ แต่ช่วงหน้าฝน ไม่แนะนำนะครับน่าจะลื่น แต่หน้าหนาวเนี่ยมาได้นี่ ลาน5โซน E โอ้ก็โอเคนะครับ กว้างขวาง ว่าแล้วก็เดินไปสุดทางเลย เดี๋ยวเราจะ นี่พาชมวิวตรงลาน 5โซน E โอ้วิวใช้ได้นะครับนี่ท่านผู้ชมนี่ พระอาทิตย์ตกดินชมได้ตรงนี้เลย ไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้เช้าจะมีทะเลหมอกไหม ก็สวยนะครับสวยใช้ได้เลยนะครับ โน่นเห็นไกลเรียบๆนะครับในการที่จอดรถ เห็นไหมครับท่านผู้ชมเนี่ยตรงโน้น เมื่อกี้เราอยู่ตรงโน้นเดินมาถึงตรงนี้เลยนะครับ ในบริเวณห้องน้ำโซน E ก็มีนะครับนี่ โอ้นี่ ที่ล้างจานเนี่ย ล้างจานเอ้ยมันที่ล้างจานเปล่าล้างจานล้างหน้าล้างมือเนี่ยคลาสสิกมาก นี่ครับอาหารมื้อเย็นวันนี้ที่ อะไรนะ ห้วยน้ำดังวะนึกไม่ออก นี่ครับมาม่ากับความหนาวที่อุณหภูมิตอนนี้น่าจะ ต่ำกว่า16องศาได้ครับเมื่อเย็นนี้16องศา อร่อยอร่อยมาม่ามาม่าแน่ นี่มีที่นั่งด้วยนะครับ นี่ชิลๆ นี่มีคิมมี่ละ มีคิมมี่มีคิมมี่เห็นไหม กาแฟเช้าๆที่ห้วยน้ำดัง แก้วกาแฟห้วยน้ำดังแก้วพิเศษ อร่อยอร่อย ไงบรรยากาศ อิจฉาเราไหมอิจฉาเราไหม อีกสักควบหนึ่ง แต่น้ำไม่ร้อนแล้วอ่ะน้ำเย็นแล้วอ่ะเมื่อกี้กาแฟยังร้อนอยู่เลย กินแบบง่ายมากเลยอ่ะ ไม่มีอารมณ์คำว่าจิบชาเลย ไม่มีเลยน้ำเย็นซะแล้ว เยี่ยม ตอนนี้เวลา 7:30 แสงแดดมาแล้วครับ EP นี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมติดตาม EP ต่อไปนะครับสวัสดีครับ